วันนี้จะมาอ่านพระสูตรให้ฟังในส่วนของพุทธวจนะ หมวดธรรมเล่มเดรัจฉานวิชา ลักษณะแบบใด คือคนของสัมมาสัมพุทธะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเราใด เป็นคนหลอกลวง กระด้าง พูดพร่ำ ยกตัว จองหอง เป็นผู้จิตไม่ตั้งมั่น ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นไม่ใช่คนของเรา ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้น ได้ออกไปนอกธรรมวินัยนี้เสียแล้ว และพวกภิกษุเหล่านั้น ย่อมไม่ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยนี้ได้เลย ส่วนภิกษุเหล่าใด เป็นคนไม่หลอกลวง ไม่พูดพร่ำ เป็นบัณฑิต ไม่เป็นผู้กระด้าง เป็นผู้มีจิตตั้งมั่น ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นเป็นคนของเรา ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้น ไม่ได้ออกไปนอกธรรมวินัยนี้ และย่อมถึงความเจริญ งอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยนี้ เอวัง